สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by เต Asset Management ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับยิ้มหวานค่ะ ยิ้มหวานพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จะพามาชมคอนโดมิเนียมในสไตล์รีสอร์ทกับโครงการที่มีชื่อว่าดุสิตแกรนด์พาร์คค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งจังหวัดชลบุรีเองนะคะก็เป็นจังหวัดเศรษฐกิจเพราะมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งนิคมอุตสาหกรรมที่จะขับเคลื่อนประเทศนั่นเองค่ะ ตัวโครงการเองนะคะ บริเวณโดยรอบเนี่ยรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าครบครันเลยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า โรงเรียนและก็โรงพยาบาลด้วยล่ะค่ะ โครงการอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาบีชค่ะ เอ้าท์เล็ตวิลเลจพัทยาค่ะ เดอะพลาซ่าจอมเทียนค่ะ และยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนาจอมเทียน โรงพยาบาลจอมเทียน และโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานั่นเองค่ะ ด้านนอกอำนวยความสะดวกนะคะครบครันแบบนี้แล้ว ภายในโครงการเองค่ะ เขาก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะให้กับลูกบ้านด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลความปลอดภัย จากเจ้าหน้าที่รปภและกล้อง ซี ซี ที วี ที่จะคอยดูแลลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ห้องซาวน่า และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้ค่ะ เขายังมีจุดไฮไลท์ค่ะ ที่สวนน้ำและสไลเดอร์ขนาดใหญ่ที่อยู่กลางบริเวณโครงการเลยนะคะ และสำหรับใครค่ะ ที่ชื่นชอบทะเลแล้วแล้วก็ คุณสามารถนะคะที่จะไปทะเลค่ะ ใกล้ๆเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นกับหาดจอมเทียนค่ะ พูดแบบนี้แล้วนะคะ อยากจะเข้าไปดูห้องจริงหรือยังเอ่ย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ ยิ้มก็อยู่ที่ห้องเลขที่ แปดสองห้าทับสามแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะ อยู่ที่อาคาร A บริเวณชั้น สอง ของโครงการค่ะ ซึ่งภายในนะคะ เราจะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ กับขนาดพื้นที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าสี่ ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลย ตามยิ้มมาเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวห้องค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้นะคะมีการ built-in นะคะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ครบถ้วนพร้อมใช้งานค่ะ คุณสามารถที่จะลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย หรือสำหรับนักลงทุนเองค่ะ ก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้เลยค่ะ บริเวณทางด้านขวามือนะคะเราได้ built-in นะคะเป็นโซนในเรื่องของเคาน์เตอร์ครัวค่ะและซิงค์ล้างจานพร้อมกับนะคะมีตู้เก็บของไว้ให้ด้วยนะคะและก็บริเวณนะคะทางฝั่งนี้ค่ะนะคะกับการ built-in นะคะชั้นวางสามารถที่จะวางตู้เย็นเนี่ยไว้ที่มุมนี้ได้เลยหรือสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่ค่อยได้ทำอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นมุมนะคะกับตู้เก็บรองเท้าก็ได้เหมือนกันค่ะทางด้านซ้ายมือค่ะจะมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งห้องน้ำด้วยกันนะคะมีการกั้นนะคะพื้นที่ในการอาบน้ำเนี่ยแยกเป็นสัดส่วนค่ะพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ และถัดเข้ามานะคะบริเวณด้านในห้องค่ะเราจะมีพื้นที่นะคะไว้สำหรับการรับประทานอาหารค่ะพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสามารถนั่งได้ สองถึงสี่ ท่านเลยทีเดียวค่ะพื้นที่ถัดมานะคะจะเป็นบริเวณของห้องนอนค่ะมีการ built-in นะคะพื้นที่เนี่ยไว้สำหรับการวางทีวีแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโต๊ะโซนนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับนะคะเป็นเคาน์เตอร์นะคะในเรื่องของการแต่งหน้าหรือว่าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางได้เลยหรือสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะหามุมทำงานมุมนี้ก็สามารถทำได้ค่ะและสำหรับห้องนี้เองนะคะเขามีเตียงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะก็อาจจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของตัวฟูกเข้ามาค่ะขนาดประมาณห้าฟุตนั่นเองค่ะ built-in นะคะตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะในส่วนของโซนระเบียงเองค่ะมีประตูกระจกบานสไลด์นะคะสามารถที่จะเปิดไปยังระเบียงกว้างๆค่ะพื้นที่ระเบียงเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆค่ะสามารถวางเครื่องซักผ้านะคะและใช้เป็นมุมซักล้างหรือว่าจะเปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านนอกก็ดีเหมือนกันค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดดุสิตแกรนด์พาร์ค เริ่มต้นที่หน้าโลตัสพัทยาใต้ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพประสิทธิ์ ขับตรงไป สองจุดสี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทพประสิทธิ์ สิบเจ็ด จากนั้นขับตามทางเข้าไปในซอย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของค่ะคอนโดมิเนียมห้องสวยหลังนี้ในโครงการดุสิตแกรนด์พาร์คค่ะคุณสามารถติดต่อสอบถามนะคะผ่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้นะคะทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรามีบริการนะคะให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยละค่ะนอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายอีกหลายที่ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยค่ะและสำหรับ อี พี นี้นะคะหมดเวลาของยิ้มลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ